สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่น พามาเที่ยว อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะครับ ท่านใดนะครับเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามนะครับ ให้บ่าวอีสานไกลถิ่นในเด้อครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นนะครับก็พามาเที่ยว อนุสาวรีย์ชัยเนาะครับ พามาเบิ่งรถไฟเนาะครับ รถไฟฟ้า พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การจราจรแถวๆอนุสาวรีย์ชัยเนาะครับ ตอนนี้นะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพิ่นกำลังบูรณะอยู่เนาะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวอีสานก็พานะครับพามาเบิ่ง บรรยากาศนะครับแถวๆอนุสาวรีย์ชัยเนาะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบคุณทุก sub ทุกคอมเมนต์เนาะครับ ทุกกำลังใจเนาะครับ ทุกการติดตามนะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเนาะครับ